ผมช่องผมเน้นรับซื้อ หนึ่ง บาทครุฑนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อตอนนี้เหรียญละไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่เกิน ยี่สิบ บาทจะรับซื้อครั้งละเยอะๆ แต่ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ย้ำนะครับว่า หนึ่ง บาทรุ่นเก่ารับซื้อเหรียญ หนึ่ง บาทครุฑเท่านั้นนะครับ มาดูกันต่ออีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เหรียญ หนึ่ง บาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แบบนี้หายากแล้วก็มีราคาเล่นกันหลักพันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เหรียญนี้ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับ ปกติ เหรียญหนึ่งบาทครุฑเนี่ย ด้านก้อยกับด้านหัวจะสลับกันนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ เหรียญละไม่เกิน ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑพระเศียรตรงตามตัวอย่างที่ผมให้ดูในคลิปนี้นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพ ผมแจ้งราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับ ผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับ เหรียญไหนดูแล้วสามารถซื้อแล้วขายต่อได้ ผมก็จะรับซื้อนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑ อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ แบบหายาก ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับว่า หนึ่ง บาทครุฑพระเศียรตรง ซื้อขายกันหลักพันนะครับ มาดูกันต่ออีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบที่มีราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันบาทนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ดู ดูง่ายๆเลยนะครับ ไม่ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปกตินะครับ จะเป็นพระเศียรกลับนะครับ หัวก้อยสลับกัน แต่ว่าเหรียญในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต ด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบหายากนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายสภาพผ่านการใช้งานไม่น่าจะเกินเหรียญละสี่บาทนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นแบบในคลิปเนี่ยสภาพประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทอย่างแน่นอนนะครับ ดูชัดๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน หัวก้อยตรงกันนะครับ ย้ำนะครับว่าหัวกับก้อยตรงกันแบบในคลิปนี้นะครับ ไม่ได้รับซื้อแบบหัวกลับนะครับ ก็อยากให้ดูคลิปแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ จะจะได้แบบ เข้าใจนะครับ แล้วก็จะได้ไปค้นหาเจอนะครับ ส่วนใครที่มีเหรียญแบบในคลิปต้องการที่จะขายถ่ายเป็นคลิปนะครับ ส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เน้นดูรูป เน้นดูคลิปเหรียญจริงๆนะครับ